หมอสองฝั่งพูดตรงข้ามกัน แล้วคนไข้จะเชื่อใครล่ะ สิ่งแรกที่อยากให้เข้าใจก่อนคือ ไม่มีหมอคนไหนตั้งใจบิดเบือนหรอกครับ ทุกคนล้วนพูดในสิ่งที่ตัวเองมั่นใจที่สุดว่าถูกต้อง และพูดด้วยความปรารถนาดีทั้งนั้น เพียงแต่บางแนวคิดยังเป็นของใหม่ ซึ่งอาจจะถูกยอมรับในอนาคต แต่วันนี้เรายังไม่มีงานวิจัยระยะยาวมาสนับสนุน อย่างเรื่องคอเลสเตอรอลหมอบางกลุ่มบอกว่ามันอันตราย เพราะมีงานวิจัยจำนวนมากยืนยัน และเขาเห็นจริง ๆ ว่าคนที่ปล่อยให้คอเลสเตอรอลสูงเรื้อรัง มักจบลงด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือด แต่หมออีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าคอเลสเตอรอลสูงไม่อันตราย เพราะเขาก็เห็นกับตาเหมือนกันว่าคนที่ลด carb กินไขมันสัตว์ผลออกมาคือน้ำหนักลดไขมันพอกตับหายเบาหวานเข้าสู่ระยะสงบ แม้ว่าคอเลสเตอรอลจะสูงขึ้น แต่สุขภาพระยะสั้นกลับมาดีขึ้นอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราจริง ๆ ไม่ใช่การเลือกข้างว่าใครถูกใครผิด แต่คือการหาวิธีพิสูจน์ว่าคอเลสเตอรอลสูงของเราอยู่ในกลุ่มที่อันตรายหรือเปล่า เช่น การดูปัจจัยเสี่ยงอื่น หรือตรวจตัวชี้วัดเพิ่มเติม อย่างเช่น ApoB Lipoprotein Little a Calcium Score และถ้าเรามองว่ามันไม่อันตรายจริง ๆ คำถามคือวันนี้มีข้อมูลระยะยาวพอหรือยังที่จะทำให้เรามั่นใจเต็มร้อยจนไม่ต้องเฝ้าระวังอะไรเลย สุดท้ายสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดไม่ใช่การเลือกข้าง แต่คือการใช้ข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายมาประเมินร่วมกับร่างกายของเราเอง เพื่อหาทางดูแลสุขภาพที่เหมาะที่สุด และป้องกันโรคเรื้อรังได้จริงครับ